สวัสดีครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาถึงที่วัด
รูปใด ประกอบด้วยศีล สุตาธิคุณ
หนองพวงนะครับตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการมีบุพกรเป็นต้น
ได้มาทอดกฐินร่วมกับพี่น้องชาวบ้าน หนองแดงหนองพวงนะครับไปดูด้วยกันนะครับตอนนี้พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรกำลัง
ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินรัตถารกิจตามพระบรมพุทธ
จะทอดกฐินกันอยู่
แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ที่บรรดาญาติโยมสาธุชนนะครับกำลังทอดกฐิน ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีการอยู่นะครับ นะครับนี่คือองค์กฐินนะครับ
ผ้ากฐินทาน
เออเออ
กับทั้งผ้า สังสะบริวารทั้งปวงนี้
นี่บรรดาญาติโยมสาธุชนนะครับ
ข้าพเจ้า เห็นสมควรแก่พระสำราญอินทปัญโย เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาณสาธุการ ขึ้นพร้อมกันเทอญ
สาธุ อานิมนต์หลวงพี่เบิ้มของผ้าให้เจ้าภาพหน่อย แล้วก็บิณฑบาตโปรดญาติโยม ไปห่มตรงนู้นอ่าช่วยกันห่มหน่อยครับอ่านิมนต์ ห่มผ้าใหม่นะ เดี๋ยวพระท่านจะได้บิณฑบาตแล้วก็จะรับพรสุดท้ายนะ
ตอนนี้พระภิกษุ
อ่าได้ของผ้าใหม่ให้เจ้าภาพนะครับโยม
องค์กำลังจะครองผ้าพระมหากฐินนะครับ
ที่
จำพรรษาอยู่ที่วัด
พันศักดิ์
หนองพวงนะครับ
โยมที่พันศักดิ์หานทีนะครับเป็นชาวบ้านหมู่บ้านบ้านแพ้
ตอนนี้
เลยเดินตามทุกทุกคนเลยนะ
พระ ภิกษุองค์ผู้ที่ครองกฐินกำลังบิณฑบาตอยู่นะครับ
แบ่งทางให้ท่านเดินหน่อยนะ เป็นพระใหม่ของผ้าใหม่จากเจ้าภาพ
ดูนะครับ
เหมือนกับเป็นพระใหม่รูปพระสงฆ์ด้วยนะเป็นพระนิสงฆ์ทั้ง พระคุณเจ้าพระสงฆ์ที่จำพรรษาแล้วก็เจ้าภาพ ที่มาร่วมถวายพระไตรนะครับ
ญาติโยมกำลัง
อ่า ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง เดินตามสบายตามที่โยม เดินได้นะครับ น่าชื่นใจนะครับวันนี้
ท่านนะครับกำลังตักบาตร
ชาวบ้านหนองพวงก็เพชรได้เรามาพร้อมเพรียงกัน
ใส่บาตรพระ ใหม่ผู้ที่องค์
ไม่ว่าจะเป็นบ้านแพ้วนะโยม
ครองผ้าพระกฐินนะครับ
ลูกหลานของโยม ในหน่วยละครั้งก็มาทุกปีนะครับนะเจ้าภาพเองก็มาบ้านแพ้วเหมือนกันเนาะ คงจะรู้จักกันอยู่เนาะนะ เพิ่งเปิดรีสอร์ทได้นะครับรีสอร์ทกลางน้ำนะ สวนอาหารกลางน้ำรับสมัครพนักงานสองคนนะชายหญิง เจ้าภาพท่านบอกนะใครจะมาสมัครงานได้นะ ชายหญิง กินอยู่ที่พักฟรีมีเงินเดือนให้นะ สองคนนะครับสองคน ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะ ติดต่อสมัคร กับ โยมเจ้าภาพโดยตรงเลยนะโดยตรงเลย ถ้าใครไม่รู้จะเอาเบอร์จากอาจารย์ก็ได้นะเดี๋ยวติดต่อทาง โทรศัพท์กับเจ้าภาพได้เลยนะครับ
ญาติโยมสาธุชนผู้ที่ใจบุญกำลัง ใส่บาตรเงินนะครับกับพระภิกษุองค์องค์
รีสอร์ทชื่ออะไรนะโยมที่รักลืมชื่อ
ที่ท่านได้จำพรรษา ครบ สามเดือนไตรมาสนะครับเนาะนี่
ฮะ ความสุข
ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยแล้วกันนะครับ
ความสุขรีสอร์ทนะความสุขรีสอร์ท
นี่ครับ
อยู่เขตรอยต่อบ้านแพ้วนะความสุขรีสอร์ทใครไปเดินทางไปจะพักรีสอร์ท หรือจะฉันกาแฟทานอาหารก็เชิญนะกลางน้ำนะรีสอร์ทความสุขรีสอร์ท จับ จี พี เอส ไปได้เลยนะ ชื่อว่าความสุขรีสอร์ทบ้านแพ้วนะ
สาธุอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ใส่บาตรเงินนะครับ
พระคุณเจ้าเดี๋ยววันเสร็จแล้วนิมนต์ฉันข้าวทุกรูปเลยนะครับเดี๋ยวโยมจะจัด
สาธุสาธุ
ภัตตาหารตรงโต๊ะให้นะครับสองโต๊ะนะโต๊ะละสี่รูป อ่า มาใหม่กำลังบิณฑบาตอยู่ใจเย็นนะใจนุ่มๆนะครับ ทำบุญต้องใจสบายกายสบาย ใจเย็นๆเนาะ การที่จะหาพระครองผ้าครองกฐินได้นะพระสงฆ์รูปนี้ยากนะโยม บางบางรูปนี่ปฏิเสธเลยนะ เพราะต้องใช้เวลาสี่เดือนนู่นแหละเดือนเมษานะครับเหมือนกับเข้าพรรษาอีกรอบเลยนะ ปีนี้ก็เลยนิมนต์พี่เบิ้มรับ
นี่ครับคือ
ของผ้ากฐินให้
พระกฐินนะครับ
ท่านอยู่แต่วัดนะท่านไม่ได้ไปไหน อ่าเรียบร้อยแล้วโยม มัคคทายก
ครับ
กล่าวคำถวายพระทหารหน่อย ท่านพันศักดิ์หานทีและครอบครัว และคณะศิษยานุศิษย์ วัดพระธรรมกาย และ ชาวบ้านหนองพวงโคกเพชร หนองแดงและหมู่บ้านใกล้เคียง ที่มาร่วมบุญกุศลทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ ขออนุโมทนาพร ขออ้างอิง คุณพระศรีรัตนตรัยคุณคือคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อำนาจบารมีธรรมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งหลายทั้งปวง อำนาจบารมีธรรมของพระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโรพระอุปัติมาน อำนาจบารมีธรรมมั่งมีสีสุข เงินทองไหลมาเทมาทันใช้ในการสร้างบุญบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้เสียซึ่งสัพพทุกข์ สัพพโศกสัพพโรค สัพพภัย อุปัตถวัตรายใดๆก็จะได้มาพ้องผ่าน ให้เจริญยิ่งด้วยอายุวันนะ สุขภระ ปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ให้ได้เข้าถึงเป็นครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ
สาธุ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ นึกถึงญาติมิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้ว ได้บุญกุศลกับเรานะคุณโยม ยะถาวาริวังหาปุราปาริปุเรนติสาครัง วังภวัยโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภะ รา กาเร ทัตติสพัญญาวัฏัญโย เวตมัจ
ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรกำลังให้พรญาติโยม
จ รา กา เร นะติ นังอริเย
สาธุชนผู้ที่ใจบุญใจกุศลได้มาทอดกฐิน
สุ จุภู เต สุตา
นะครับณวัดหนองพวง
ติสุเว
หรือว่าหนองแดงติดกันนะครับ
ปัสสันนสนา
บ้านติดติดกัน
ตัสส
ครับกำลังทอดกฐินอยู่
วิปุราโห ติตา
พระสงฆ์กำลังให้พรอยู่นะครับ
ขินา เย ตัสสะอนุโม ทันติวยาวัจจังกโรติวานะเตนะทังกินาโวนาเตปิปุญญาสภาคิโน ตัสมาตเต อะปฏิวานะเจโต ยัตตตินังมหาปรังบุญญานิปรโลกัสมิปติตาโหติปานินันติ
สัพพพุทธานุ
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัต
การนาง
นัง ธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกะตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพ ขังพรังสิริอายุจวันโรจะโพ ตังวุเทจยสวะสัตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
เออ อ้าวผู้ใหญ่มาถือบาตรน้ำมนต์หน่อยใครก็ได้มา อ่าถือบาตรน้ำมนต์หน่อยเชิญ มนต์พี่บุญสม ส่งไม้ครับ ส่ง ผมน้ำมนต์เป็นสิริ มงคลกันด้วยนะลูกนะ รับบุญกฐินกันแล้ว ชยันโต โพธิยามุเลสกยานังนาทิวัติตปะรังเกสีเสปตวิโป กะเรงอภิเสเก สัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัข ตังสุมังคารังสุปะภาตังสุมุตทิตังสุขโนสุโมโห โตจะสุเยทังปัมมัจจาเรสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังวาทาคินังวาทาคินังมโน
ครับ งาน
มังวาเนติ
กฐิน วัดหนองพวงนะครับตำบลกันจุ
เต คินา
อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ป ทาคินานิกัตตวา
ทีมงานป๋าจรได้มาถ่ายทำลงในยูทูบ
นรปะ
ได้มาเอาบุญกฐิน
ตา เท
ร่วมกับพี่น้องชาวหนองแดงหนองพวงนะครับ
ปะ ทักขิเนภวตุสัพพมังคารังลา
ตอนนี้พระท่านกำลังสวดชยันโตพรมน้ำมนต์ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนนะครับ
สัพพธัมมา นุภา เว นัส ทา เท
ที่มาร่วมทอดกฐินสามัคคีณวัดหนองพวงนะครับ
ภ วันตุเต ภวันตุสัพ
ตำบลกันจุ
พรังลัก
อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโส ทีภ วันตุเต
สาธุสาธุ
อาลุตุ้ยมากรับกัน
พุทธังภคะวันตังอภิวาเท
ธังภะคะวันตังอาภิวาเท
มิ
มิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา สา
อาสาธุอนุโมทนาบุญสาธุดังๆพร้อมกันทีหนึ่ง
สาธุ
สา ธุ อานิมนต์
อา
พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลที่โต๊ะ สะดวกสบาย
ครับสวัสดีครับพี่น้องสาธุชนผู้ที่ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับวันนี้ทีมงานป๋าจอนได้มาถ่ายทำ
อ่า เดินทางเจอมหาโชคมหาลาภนะ อ่ายกไปยกไป
คลิปวิดีโอลงใน ยูทูบ คืองานกฐิน
อ่าเดี๋ยวมารับพระของขวัญกันแล้วมาโที่ใครไม่ได้
สามัคคี ที วัด หนองพวงหนองแดงนะครับตำบลกันจุ
ปั๊บ เชิญเชิญนะ
อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ทางวัดมีแจกทุกปีนะ
อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับขอให้บุญกุศลส่วนนี้นะครับจงติดต้อยห้อยตามไปสู่ปรภพเบื้องหน้านะครับ ขอให้อยู่ดีทุกผู้ทุกคนนะครับบ๊ายบายโชคดีกันคลิปหน้านะครับสาธุสาธุด้วยกันนะครับ